ข่าววิถีคนกล้าคนของแผ่นดินครับและวันนี้นะครับเป็นงานของท่านสส.กอล์ฟอัครนันท์พรรคเพื่อไทยเขต 1ครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงงานกระดาษอีกสักครู่หนึ่งประมาณ 10 โมงเช้านะครับจะมีการแจกอาหารทั้งหมดจำนวน 130 ร้านค้าและวันนี้นะครับก็คือบูธของผู้สื่อข่าวแต่ไม่ว่าจะเป็นของสำนักข่าวสยามรัฐ แล้วก็ ไรนิวแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายๆท่านก็มาออกบูธกันด้วยและบวกทั้งรวมทั้งประชาชนนะครับกำลังทยอยมาเพื่อจะมารับนะครับอาหารในการแจก ทานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ยังมี อีกสักครู่หนึ่งท่านสสจะเดินทางมาถึงในงานพิธีแล้วก็ยังมีนี่ท่านโด่งครับนี่มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหม
ไม่มีครับ ร้านกะเพราในโด่งอร่อยครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะให้กับทุกท่านเลยนะคะ เชื่อว่านะคะเราจะมีผู้นำนะคะที่วิสัยทัศน์กว้างไกลประชาชนนะคะทั้งพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียงนะคะ ได้ส่งเสริมหนึ่งเลยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะร้านค้าของเรามีรายได้นะคะ รวมถึงพี่น้องประชาชนของเราก็อิ่มท้องมีความสุขร่วมกันค่ะ การในส่วนของวันนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการยืนสงบนิ่ง ด้วยสำนึกไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นวันเวลาที่พวกเราต้องจดจำวินาทีนี้เป็นต้นไปขอพระองค์ท่านสถิตอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง
กวาโสจะพุท
เป
จะกตปุญญาตาตสัมมาปัสสโล เมหิจิตตังยัสสนกัม
ปฏิอโส
กังวิรชังเขมัง
เอตัมมัง
ตมังเอตาทิสานิกตวา ภาตมปราชิตา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
ดีแสนใจดีของเราพี่หนุ่ยหรือว่าหมอหนุ่ยท่านสุรพงษ์ปิยโชตินะครับ
ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยนะคะ
ของคมนาคมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ทิตปันลังเกสี ปตวิโภคะเย อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาภา
นะคะให้กับพระคุณเจ้าด้านหน้าด้วยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านเลยค่ะ
ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีภาพของนายกกฤษดาประยูรไทยนะครับนายกจากเทศบาลท่ามะขาม หมอนุวิษณุบุญยรัตน์นะครับ นี่นะครับท่านหมอหนุ่ยนะครับรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมพี่ใหญ่ใจดี ขายแพ็กเกจจิ้งที่คิดเก๋มากนะครับดูการจัดร้าน ครับนะครับเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ มีป้าอยู่คนหนึ่งอยู่ไหนอะเขาบอกเขาไม่เคยรู้จักสสก๊อฟที่งานนี้ไปเถอะ
หมดแล้วเนาะ
ร้านหมูดัง เหนียวนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนจากหลายๆสำนักด้วยนะครับวันนี้เดินทางมานะครับ จะไม่รักเขายังไงพี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมา เอาละครับเอาละครับ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม ที่บอกผมบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าสสก๊อฟใช่ไหม นี่
โอ้โห
นะครับ
มันได้อย่างนี้ดิ
คนนี้ไม่เคยรู้จักครับป้าหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับก็วันนี้ถ้าผมดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงเนาะพี่นกคนเยอะ ครับก็
น่ารักท่านน่ารัก
วันนี้ก็ช่วยพ่อค้าแม่ค้าได้นิดๆหน่อยๆพี่นกแต่ก็เต็มใจช่วยแล้วก็พี่น้องประชาชนมากินข้าวมาร่วมทำบุญด้วยกัน
ใช่ครับ
ก็ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงดูแลไม่ ดียังไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคนเยอะจริงๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็มาช่วยเหลือทุกคนนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรี
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
พี่หนุ่ยหมอหนุ่ยของเรานะครับอดีตท่านรัฐมนตรีช่วย
ใช
คม่นาคมนะครับเป็นผู้ที่มาปลดแอกพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ
ครับแล้วที่ก็ผมขออวยพรปีใหม่เลยแล้วกันนะครับขอให้คนพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีเงินมีทองแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกๆอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราได้รัฐบาลใหม่แล้ว ก็ภาวนาให้เมืองกาญได้สส เยอะๆมาจากพรรคเดียวกัน ผมอยากพวกท่านเห็นแล้วว่า2 ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับเอาพรรคการเมืองทิ้งไปดูว่าเมืองกาญเปลี่ยนไปไหม มันอาจจะไม่ชอบพรรค ก็มีบุคคลก็ให้เลือกมีประชาธิปไตยเนาะผมก็ไม่สามารถบังคับใครได้ว่าท่านจะเลือกใครท่านจะกาใครแต่อย่างที่บอก2 ปีที่ผ่านมาท่านเห็นว่าพวกเราทำงานอย่างตั้งใจ แล้วก็เมืองกาญเปลี่ยนไปจริงๆสี่แยก วังสารพีสี่แยกแก่งเซียนโรงพยาบาลพหล มีกำลังจะมีที่จอดรถ10 ชั้นไม่ต้องไปต่อแถวแล้วไม่ต้องไปหาที่จอดตรงโลตัสบิ๊กซีอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปศาลากลางแล้วแต่ใช้เวลา 2-3 ปีนะครับก็ต้องบอกว่ามันอาจจะอึดอัดใจชาวบ้านหน่อยที่มันเป็นช่วง
พหล ปีนี้ได้มา3ตึก โอ้โห พหลได้3ตึกนะครับได้ตึก8ชั้นเนี่ย2ตึกแล้วก็หลังจากนี้จะมีเตียงเพิ่มอีก 300-400 เตียง พหลก็จะกลายเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ผมว่าไม่เคยมีพหลไม่เคยได้งบประมาณมาเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยได้มา 3-4 ตึกเนี่ยผมว่าภายใน 3-4 ปีมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับก็อยากจะให้ท่านช่วยสนับสนุนทีมพลังการ แล้วก็สส.กอล์ฟนะครับรัฐมนตรีสุรพงษ์ให้ท่านเป็นรองนายกเป็นอะไรก็เป็นนะเพราะว่าสุดท้ายเมืองกาญได้รับประโยชน์ ผมเข้าใจแหละบางทีเบื่อนักการเมืองทำบอกผมทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ยังไม่เป็นสส จนทุกวันนี้ผมก็ยังทำนะครับแล้วก็ไม่ได้หยุดทำนะครับก็ ฝากสส.กอล์ฟไว้ในอ้อมอกอ้อมใจผมเชื่อว่าเลือกตั้งยุบสภาในเดือนนี้แหละนะครับก็ พื้นที่ไหนอาจจะยังไม่ได้ไปบ้างพื้นที่ไหนอาจจะไม่ได้เจอบ้างเพราะสสทำงานเยอะนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชน จนผมจะเลิกเล่นการเมืองนะครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้ท่านสสในดวงใจของพวกเราหน่อยค่ะทุกท่าน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายรูปคนถือข้าว
คนข้างหลังมา
กินอะไรยังกินยัง
รูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อย่างแท้จริงที่กาญจนบุรีของเรานะครับเราก็ได้ยินจากปากของท่านสสที่บอกว่า
เยี่ยมมาสุดยอด
สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้
ยอดนะ